ตำนานจอมยุทธภูตถังซานภาค 5 บทที่ 388 ราชาแห่งวังดาบเซียนลงมา และเมื่อถังซานฆ่าอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ในภาพลวงตาร่างสูงก็ขมวดคิ้วอยู่ในห้วงเวลาและพื้นที่อันไกลโพ้นและดวงตาที่ปิดของเขาก็เปิดขึ้นในทันใด และทั้งสองด้านของร่างนี้มีร่างขนาดใหญ่8ตัวออร่าที่เปล่งออกมาจากพวกมันนั้นทรงพลังอย่างยิ่ง และข้างหน้าพวกมันรูหนอนแห่งกาลเวลาอวกาศขนาดใหญ่กำลังกลืนกินทุกสิ่งรอบตัวอย่างช้าๆถ้าถังซานอยู่ที่นี่เขาจะพบว่าร่างเหล่านี้ไม่ใช่ของคนอื่นแต่อยู่ภายใต้มงกุฎของจักรพรรดิอสูรทรงพลังทั้ง9ของเผ่าอสูร ไปหูเกิดอะไรขึ้นชายชราคนหนึ่งที่มีรัศมีสีสันสดใสถามจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาว เนื่องจากการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติของจักรพรรดิอสูรไปหูคนเหล่านี้จึงถูกปลุกให้ตื่นขึ้นทีละคน ท่านผู้พูดไม่มีอะไรหรอก แค่การทดสอบครั้งหนึ่งที่ข้าทิ้งไว้บนภูเขาศักดิ์สิทธิ์นั้นถูกเด็กมนุษย์ทำลาย จักรพรรดิอสูรใหญ่ไปหูตอบ อ้อแม้ว่าเผ่าพันธุ์มนุษย์จะอ่อนแอแต่กลุ่มนี้ฉลาดจริงๆมีเหตุผลเพียงว่าจะมีอัจฉริยะหนึ่งหรือสองคนเป็นครั้งคราวชายชรากล่าวต่อ เป็นอัจฉริยะของมนุษย์ที่ใช้ค้อนใช่หรือไม่ชายชราที่มีดาบอยู่ในมือขวาถามด้วยเสียงทุ้มต่ำข้างจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาว ท่านประมุขท่านเคยสังเกตด้วยหรือจักรพรรดิอสูรใหญ่ไปหูถามด้วยวาทศิลป์ ข้ายังสังเกตเห็นจิตสำนึกศักดิ์สิทธิ์ที่ข้าทิ้งไว้บนภูเขาศักดิ์สิทธิ์พวกเขาเคยปะทะกับอสูรมี 2-3 ตัวมาก่อน เทคนิคการใช้ค้อนทุบที่ใช้โดยเด็กเผ่าพันธุ์มนุษย์นั้นค่อนข้างน่าสนใจข้าสนใจมันในตอนนั้นเจ้าสำนักได้ตอบกลับ โอ้เด็กชายมนุษย์ที่เจ้าพูดถึงเขาเพิ่งผ่านระดับที่ข้าตั้งไว้และเขาควรจะเข้าสู่ระดับที่4แล้ว เสียงอันไพเราะของกิเลนจอมมารจักรพรรดิ ดังขึ้นในใจของทุกคน ดูเหมือนว่าเจ้าจะยังสนใจเจ้าเด็กเผ่าพันธุ์มนุษย์อยู่มาก ถ้าอย่างนั้นข้าจะลองดูปรมาจารย์แห่งวังดาบเซียนพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น เขาเข้าสู่ระดับที่4แล้วนั่นคือระดับของข้าข้าควรจะไปเสียงต่ำอีกเสียงหนึ่งดังขึ้น แต่เขาเป็นคนแรกที่ข้าค้นพบ นอกจากนี้เทคนิคของสายคังคกของเจ้าไม่เหมาะสำหรับการฝึกฝนของมนุษย์ และความรู้เฉพาะของวังเซียนกระบี่ของข้าค่อนข้างเหมาะสมสำหรับการฝึกฝนของมนุษย์ปรมาจารย์แห่งวังเซียนดาบโต้กลับ ทุกคนอย่าทะเลาะกันชายชราเปล่งรัศมีเจ็ดสีพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น ถ้าเป็นอัจฉริยะจริงๆเผ่าพันธุ์ศักดิ์สิทธิ์ของข้าก็ใช้ได้ไม่ว่าเจ้าจะเป็นใครก็ตามไม่เป็นไร ตอนนี้เรามีเรื่องสำคัญต้องทำมากขึ้นแล้ว เราศึกษารูหนอนอวกาศเวลาที่อยู่ตรงหน้าเรามาระยะหนึ่งแล้ว แต่เราไม่สามารถทำลายมันด้วยพลังของพวกเราทั้ง9ได้ จะเห็นได้ว่ามีจริงๆแล้วหลายสิ่งหลายอย่างในโลกนี้มันเกินความสามารถของเรา ผ่านรูหนอนกาลเวลาอวกาศนี้สิ่งผิดปกติหลายอย่างได้ลอยออกมาทีละคน คนคนนั้นเตือนข้าซ้ำแล้วซ้ำเล่าให้ระวังรูหนอนในกาลเวลาอวกาศนี้ และยังขอให้ข้าทำลายมันด้วยข้าเดาว่ารูหนอนกาลอวกาศนี้มีแนวโน้มที่จะนำหายนะร้ายแรงมาสู่โลกฟาหลันดังนั้นบุคคลนั้นจะเป็นผู้ริเริ่มติดต่อข้า หากโลกฟาหลันถูกทำลายแม้ว่าเราจะออกจากโลกฟาหลันและเข้าสู่ส่วนลึกของจักรวาลได้ หากปราศจากการสนับสนุนจากโลกฟาหลันมันจะยากสำหรับเราที่จะปรับปรุงในภายหลัง ส่วนที่จะไปไกลกว่านี้ก็ปรารถนาจะเข้าสนามนั้น ดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดของเราในตอนนี้คือการหาวิธีที่จะทำลายรูหนอนแห่งกาลอวกาศนี้ ตอนนี้ทุกอย่างในทวีปนางฟ้าอยู่ภายใต้การควบคุมแล้วเราไม่ต้องใช้เวลามากเกินไปที่นั่น ไม่ว่าอย่างไรก็ตามอัจฉริยะคือมันไม่สามารถทำได้ในชั่วข้ามคืนโตขึ้นเราไม่มีเวลารอให้อัจฉริยะเหล่านั้นเติบโตขึ้นแล้วแก้ปัญหาเรื่องรูหนอนในกาลอวกาศ ในฐานะบุคคลที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกฟาหลันจักรพรรดิอสูรคริสตัลกล่าวอย่างอดทน มีข่าวลือว่าจักรพรรดิอสูรคริสตัลได้ออกจากฟาหลันแล้ว แต่พวกเขาไม่รู้จักรพรรดิอสูรคริสตัลผู้ยิ่งใหญ่ติดต่อกับเจ้าแห่งดาวฟาหลันเร็วๆนี้และรู้ถึงการมีอยู่ของรูหนอนอวกาศนี้ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาจักรพรรดิสวรรค์และจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่แห่งดาวฟาหลันถูกไฟไหม้เล็กน้อยเนื่องจากรูหนอนอวกาศและเวลาที่อยู่ข้างหน้าพวกเขา แต่พวกเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับรูหนอนอวกาศเวลานี้ จักรพรรดิอสูรคริสตัลเป็นคนแรกที่รู้เกี่ยวกับการมีอยู่ของรูหนอนกาลเวลาอวกาศ สิ่งเหล่านี้กำลังเฝ้าดูรูหนอนกาลเวลาอวกาศเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาพลังงานทั้งหมดของมันได้ถูกวางไว้บนรูหนอนกาลเวลาอวกาศ และไม่ค่อยหวนคืนสู่โลกสีน้ำเงิน เนื่องจากเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์ ปล่อยให้เจ้าวังใช้เวลากับเขา ถ้าเจ้าสามารถปลูกฝังมันเพื่อการใช้งานของเราเพียงแค่เรียกร้องถ้ามันไม่ได้ผลเจ้าไม่จำเป็นต้องบังคับมัน ได้เลยท่านประธาน จักรพรรดิอสูรคริสตัลผู้ยิ่งใหญ่ให้คำสุดท้ายและคนอื่นๆก็หยุดเถียงกัน และได้รับคำสั่งจากจักรพรรดิคริสตัลผู้ยิ่งใหญ่ อสูรประมาจารย์แห่งตำหนักดาบศักดิ์สิทธิ์ปิดตาอีกครั้งและในวินาทีต่อมาเขาก็แยกแสงแห่งความรู้จากสวรรค์และลงไปยังภูเขาศักดิ์สิทธิ์ทันที บทที่ 389 เผ่าพันธุ์มนุษย์เจ้าจะยอมจำนนต่อข้าหรือไม่ บนภูเขาศักดิ์สิทธิ์การแข่งขันชิงอำนาจบนภูเขาศักดิ์สิทธิ์ยังคงดำเนินต่อไปถังซานนำคนทั้งหมดและอู่ปิงจี้ผ่านด่านที่กำหนดโดยจักรพรรดิอสูรกิเลนจากนั้นไปที่ด่านที่ 4 โดยไม่หยุด การทดสอบระดับที่ 4 ถูกทิ้งไว้โดยคางคกอมตะและเนื้อหาของการทดสอบนั้นง่ายมากการทำลายกรอบป้องกันที่คางคกอมตะทิ้งไว้จะถือว่าผ่านระดับนี้ ผ่านไประยะหนึ่งแล้วตั้งแต่ถังซานและทั้ง5เข้าสู่ระดับที่ 4 ในเวลานี้ทั้ง5คนถูกขังอยู่ในลูกบอลแสงโปร่งใสซึ่งคล้ายกับฝาครอบแก้ว อันที่จริงเมื่อพวกเขาเพิ่งเข้าสู่ระดับที่ 4 ทั้ง5คนถูกล้อมรอบด้วยลูกบอลแสงใสขนาดเล็ก5ลูก เมื่อพวกเขาเห็นอสูรบางตัวเข้ามาใกล้กันและลูกบอลแสงโปร่งใสรวมเข้าด้วยกัน ถังซานก็กระตุ้นให้ทุกคนเข้าใกล้กันทรงกลมได้ส่องแสงโปร่งใสจากนั้นทั้ง5คนก็ติดอยู่ในทรงกลมแสงโปร่งใสขนาดใหญ่พิเศษนี้ด้วยกัน ถังซานได้ลองใช้ลูกบอลแสงที่โปร่งใสก่อนการหลอมรวมในขณะนั้นเขารู้สึกว่าเขาจะสามารถทำลายลูกบอลแห่งแสงที่ติดอยู่กับเขาโดยไม่ต้องใส่พลังให้เต็มที่ ถ้าเขารู้สึกว่าใช่อูปิงจี้เฉิงจือเฉิงและกูหลี่ทุกคนควรจะสามารถหลุดพ้นจากปัญหาด้วยวิธีการของพวกเขาเอง แต่ตูไปนั้นค่อนข้างยาก เพราะตูไปไม่ได้เป็นเพียงนักเรียนระดับกลางที่ต่ำที่สุดใน5คนเท่านั้นแต่ยังเป็นจุดอ่อนที่สุดในความสามารถในการต่อสู้ที่แท้จริงด้วย เมื่อพิจารณาว่าเดิมพวกเขาทั้ง5เป็นทีมถังซานจึงขอให้ทุกคนร่วมกันต่อสู้กับการทดสอบที่คางคกอมตะเหลือไว้ อย่างไรก็ตามลูกบอลแสงที่หลอมละลายนั้นค่อนข้างเกินความคาดหมายของถังซานความแน่นของลูกบอลแสงโปร่งใสนั้นเพิ่มขึ้นทวีคูณตอนนี้แม้แต่ถังซานก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะสามารถทำลายพันธนาการของลูกบอลแห่งแสงได้ด้วยตัวเอง ขออภัยเป็นภาระของทุกคนตูไปกล่าวขอโทษเล็กน้อย เสี่ยวไปข้าไม่ชอบฟังคำพูดของเจ้า เราเป็นหนึ่งเดียวเชื่อใจกันเป็นฐานของทุกสิ่งกูหลี่ปลอบใจเราเคยพูดไปแล้วว่าไม่ว่าเมื่อไหร่เราต้องก้าวและถอยไปด้วยกันและไม่ใช่ว่าเราทำลายลูกบอลแสงนี้ไม่ได้เจ้าตอบตกลงเสี่ยวซาน ขณะพูดกูหลี่ถังซานพูดเบาๆหันศีรษะเพื่อมองไปข้างหน้า พี่ไปเจ้าไม่ต้องโทษตัวเอง สิ่งเล็กๆน้อยๆนี้ไม่ยากสำหรับทีมเช็คของเรา เจ้าลืมไปแล้วหรือยังว่าอสูรเรียกเราว่าพวกเราเป็นทีมเด็ดหัว ไม่ว่าลูกบอลนี้จะแข็งแกร่งแค่ไหนคือเรายังคงระเบิดมันได้และข้าก็คิดหาวิธีที่จะทำลายมันแล้ว ถังซานพูดด้วยรอยยิ้มจากนั้นเขาก็หันไปมองอู่ปิงจี้และพูดด้วยน้ำเสียงที่ลึกล้ำพี่ใหญ่ เจ้าสามารถทำลายเกราะระดับนี้เข็มน้ำแข็งของเจ้าเหมาะสำหรับการทำลายมัน แต่ข้าได้ลองแล้วตอนนี้แม้ว่าเข็มน้ำแข็งของข้าจะต้องเร่งความเร็วเป็นครั้งที่สองแต่ก็ยังไม่สามารถทำลายที่เกราะได้ ทุกครั้งที่พลังโจมตีของข้าถูกกระจายโดยลูกบอลแสงทันทีถ้าข้าต้องการทำลายมัน มันจะบดขยี้ลูกบอลแสงทั้งหมดข้าไม่สามารถบรรลุระดับนี้อูปิงจี้กล่าวด้วยความสงสัยบางอย่าง นั่นเป็นเพราะเจ้าไม่ได้รับการสนับสนุนจากพี่กูหลี่ มาที่นี่และข้าจะบอกเจ้าถึงวิธีการทำลายรูปแบบควบคู่ไปกับการสนับสนุนของพี่กูหลี่ มันไม่ง่ายเลยที่จะทำลายลูกบอลของแสงสว่าง อูปิงจี้ได้ยินว่าถังซานมีทางและเดินมาที่ถังซานพร้อมกูหลี่ ถังซานกระซิบคำสองสามคำต่อหน้าทั้งสองอูปิงจี้มองถังซานอย่างสงสัยความหมายนั้นชัดเจนจริงคือมันโอเคใช่ไหม ถังซานไม่ได้อธิบายแต่พูดเบาๆว่าลองแล้วจะรู้ กูหลี่ไว้ใจถังซานมากเนื่องจากถังซานบอกว่าไม่เป็นไรมันจะไม่เป็นไรจากมุมมองของกูหลี่ ดังนั้นเมื่อถังซานขอให้เขาทำเขาก็พร้อมที่จะทำโดยไม่ต้องคิดเลย เมื่อเห็นสิ่งนี้อูปิงจี้ต้องกัดกระสุนและยืนข้างหน้าพลังธาตุน้ำแข็งจำนวนมากได้ใช้ไปแล้ว ในเวลาต่อมาอูปิงจี้สะบัดมือซ้ำแล้วซ้ำเล่าและเข็มน้ำแข็ง5อันก็พุ่งออกมาจากอากาศ ในเวลาเดียวกันเวลาของกูหลี่ก็แข็งตัวและเดินตามวิธีของเข็มน้ำแข็งและถึงกับบดบังตำแหน่งเป้าหมายของเข็มน้ำแข็งล่วงหน้า1ก้าว ทันทีที่การแข็งตัวของเวลาระเบิดเข็มน้ำแข็ง5อันถูกยิงทีละอันบนลูกบอลแสงใส เข็มน้ำแข็ง5อันที่ 5.3 เหลี่ยมคว่ำ2อันถูกร่างไว้ จากนั้นลูกปัดน้ำแข็งที่ส่วนท้ายของเข็มน้ำแข็งก็ระเบิด พัฟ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  เกิดเสียงเงียบต่อเนื่องราวกับรอยร้าวของไหมของพระเจ้าดังขึ้นทีละลูก ลูกบอลแสงที่โปร่งใสซึ่งไม่เคยแตกสลายก่อนหน้านี้ถูกเข็มน้ำแข็งของอูปิงจี้ฉีกเป็นชิ้นๆ และเมื่อเขาเห็นมันเขาก็เร่งให้เคลื่อนย้ายอย่างรวดเร็วด้วยแผ่นก่อรูปในมือของเขา และในขณะเดียวกันก็เร่งการแสดงผลให้กับทุกคน แสงวูบวาบและในชั่วพริบตาทั้ง5คนได้หลบหนีออกจากฝาครอบของลูกบอลแสงใสแล้ว และช่องเปิดที่ถูกเข็มน้ำแข็งอูปิงจี้ฉีกขาดก่อนหน้านี้ เนื่องจากการหายตัวไปของเวลาที่แข็งตัวมันถูกปิดในทันที อูปิงจี้มองไปที่ฉากข้างหน้าเขาด้วยท่าทางที่ไม่น่าเชื่อและกูหลี่ก็ร้องออกมาอย่างตื่นเต้นฮ่าฮ่าฮ่าเสี่ยวซานเจ้าน่าทึ่งจริงๆไม่เป็นไรแค่พบทางที่ถูกต้องถังซานพูดด้วยรอยยิ้มแต่ในชั่วพริบตาต่อมาจู่ๆเขาก็รู้สึกได้ถึงวิกฤตครั้งใหญ่ในหัวใจ จากนั้นเขาก็พบว่าเวลาและพื้นที่รอบตัวเขาดูเหมือนจะหยุดนิ่งแม้กระทั่งกูหลี่ยังคงแสดงเสียงหัวเราะ จากนั้นถังซานก็เห็นร่างที่คลุมเครือค่อยๆโผล่ออกมาจากความว่างเปล่า จักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่เปิดเผยหรือไม่แม้ว่าร่างกายของเขาจะถูกแช่แข็งแต่สติของถังซานก็ยังมีสติอยู่ เมื่อเห็นร่างนั้นค่อยๆควบแน่นความสงสัยของถังซานในใจก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้น เพราะสิ่งที่พวกเขาเป็นอยู่ตอนนี้ควรเป็นระดับที่เหลือโดยจักรพรรดิคังคกอมตะผู้ยิ่งใหญ่แต่มันคือปรมาจารย์ดาบศักดิ์สิทธิ์ที่ปรากฏตัวขึ้น แม้จะมีข้อสงสัยมากมายในใจแต่ถังซานได้ยกระดับจิตวิญญาณของเขาแล้วและจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของเทพสมุทรนั้นใกล้จะระเบิดแล้ว มนุษย์เจ้ารู้ไหมว่าข้าเป็นใครเสียงอันดังของปรมาจารย์แห่งวังดาบเซียนระเบิดขึ้นในใจของถังซาน ถังซานใช้กำลังทั้งหมดของร่างกายเพื่อระดมร่างกายที่จำกัดของเขาจากนั้นเขาก็พยักหน้าเบาๆเจ้าต้องการเข้าไปในพระราชวังดาบศักดิ์สิทธิ์หรือไม่